โอ๊ย นี่บ้านหรือรูหนูเนี่ย เล็กมากเลยอะ
ลี่นี่คุณจะบ่นทำไม คุณก็รู้เราทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ นี่ปีโป้ เพื่อนพี่สมัยเรียน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องไวขนาดนั้นหรอกครับคนกันเอง
โอ๊ยหนักก็หนักร้อนก็ร้อน พี่ยองฉันไม่ไหวแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่เอง
ใกล้ถึงไปร้อยรอบแล้วเนี่ยโอ๊ย หนักก็หนัก
คุณจะเอาของมาเยอะแยะทำไม
ก็พี่บอกว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอก็เลยต้องขนออกมาหมดๆเนี่ย
มามาเดี๋ยวช่วยขน
ก็แค่เนี้ย เฮ้ยมาอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้กันดารจริงๆเลยโอ๊ยร้อน
คุณถึงบ้านเราแล้ว
โอ๊ย นี่บ้านหรือรูหนูเนี่ย เล็กมากเลยอะกระท่อมไปนาก็ไม่ว่าจะอยู่ยังไงเนี่ย
ลี่นี่คุณจะบ่นทำไม คุณก็รู้เราทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
นี่พี่จะว่าอะไรฉันอีกฮะ
จริงๆก็ไม่อยากว่าอะไรลี่หรอกก็เพราะลี่อ่ะเอาเงินเก็บของพวกเราสองคนไปลงทุนบริษัทบ้าบออะไรไม่รู้จนหมดตัว ทั้งรถทั้งบ้าน ต้องถูกยึดหมดเลย
พอพอพอหุบปากไปเลยนะก็การลงทุนอ่ะมันก็มีความเสี่ยงเสมอนี่แหมล้มนี่ล้มหน่อยนะเหยียบกันให้จมดินเลยนะ
เอาละเอาละ เรื่องที่แล้วไปก็ให้มันแล้วกันไป ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องสร้างชีวิตไปด้วยกันนะ
สร้างชีวิตใหม่ สร้างชีวิตใหม่งั้นเหรอจะสร้างกับอะไรก้อนหินต้นกล้วย หรืออะไรอะ เพอเจอนะเราอะเฮ้ย
น้ำประปาก็ไม่มี ต้องมาตักน้ำให้ลี่ ไม่รู้ว่าลี่จะใช้ได้หรือเปล่า
เอายง
เอาพี่โป้เป็นไงมาไงเนี่ย
ได้ข่าวจากป้าข้างบ้านอะว่านายกลับมาแล้วเลยมาเที่ยวหาเพื่อนเก่าสักหน่อย
อืมดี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 ไปเข้าบ้านคุยกัน
ได้ได้ แน่นอนธรรมดา
ลี่มานี่สิ นี่ปีโป้เพื่อนพี่สมัยเรียน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องไวขนาดนั้นหรอกครับคนกันเอง <laughs> ยง อิจฉามึงจริงๆมีเมียสวยขนาดนี้แต่ก็สงสารน้องเขาเนาะ ที่ต้องมาทนลำบาก มาอยู่ที่แคบๆอะไรแบบนี้ ไม่มีอะไรเลย
ช่วงเนี้ยมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อย อยู่แบบนี้ไปก่อน มันต้องประหยัดอะ
ยงนายก็เคยเป็นเด็กบ้านนอก แบบเนี้ย นายก็ต้องอยู่ได้แล้ว แต่น้องเขาอะดิ ทั้งสวย ทั้งน่ารัก ที่ต้องมาทนอยู่ลำบากแบบนี้ สงสารน้องเขาจริงๆงั้นเอางี้ นายอะ เอาเงินเราไปซื้อของใช้ก่อน
ไม่เป็นไรปีโป้ขอบใจเองมากนะ แต่ เราก็เข้าใจ ช่วงนี้ทุกคนแย่กันหมด
ไม่เป็นไร รับไว้เถอะรับไว้เถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นฉันขอละกันนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เงินแค่นี้ ธรรมดา นี่นี่นี่ สบายสบายแค่นี้ เอาไว้นะน้อง ถ้าไม่พอก็บอกพี่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
งั้นก็กลับก่อนละ
โอเคว่างๆมาเที่ยวอีกนะ
ได้ละ
นี่พี่ยง พี่ปิโป้เขาทำงานอะไรหรอ ถึงได้รวยขนาดเนี้ย
ปีโป้เขาไม่ต้องทำงานอะไรหรอกมีมรดกจากพ่อแม่นี่ดูนั่นสิที่หน้านี่ก็ของปีโป้ลี่ต่อไปปีโป้ให้เงินอ่ะลี่อย่าไปรับนะพี่ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณปีโป้อีกอ่ะ
พี่นี่โง่หรือเปล่าเนี่ย เขาให้เงินมาฟรีๆเนี่ย ไม่เอาก็โง่แล้ว
เออ วันนี้ลี่ก็กินนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปตลาดซื้อข้าวสาร แล้วไปหางานทำ ลี่อยู่คนเดียวได้ไหม
อยู่คนเดียวงั้นเหรอ อืม ได้ได้ได้
ดี
โอ้ยร้อนก็ร้อนพัดลมก็ไม่ซื้อให้ เอาฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ๊ย
ลี่
อ้าว พี่ปีโป้
ยงอยู่ไหม
พี่ยงไม่อยู่จ้ะ เห็นว่าจะไปตลาดแล้วจะไปหาอะไรทำด้วย ไปนานเลยแหละ
อีกนานเลยเหรอ
ใช่
พอดีเลย จะได้มีเวลาคุยส่วนตัวกับลี่บ้าง เออ วันนี้ มีของมาฝากด้วย
อะไรอ่ะ โอ๊ยทอง ขอบคุณพี่ปีโป้มากเลยนะคะ อยู่กับพี่ยงอ่ะ ไม่เคยได้เลยเลยโอ๊ยขอบคุณนะคะ สวยจัง
ชอบไหมล่ะ พี่มีเยอะกว่านั้นนะ เนี่ย พี่ยังมีอันนี้มาฝากเองด้วย นาฬิการุ่นใหม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ยังมีอีกเยอะ น้องลี่อยากได้หรือเปล่า
อยาก
แต่ว่าต้องไปเอาที่ห้องพี่นะ
งั้นรออะไรอะไปกันเลยดีกว่า
ไป
ลี่นี่คุณเก็บกระเป๋าจะไปไหนเหรอ
ก็ออกจากห้องรูหนูแคบๆแบบนี้ไง หามาได้
เดี๋ยวก่อนนะ ลี่จะไปอยู่กับใคร
ก็ไปอยู่กับเราไง
เฮ้ยพี่โป้ทำแบบนี้ได้ไง
โยง แก้วแหวนเงินทองอ่ะ มึงยังไม่มีให้น้องเขาเลย และอีกอย่าง ถ้าน้องเขามันลำบากอีก กูว่าน้องเขาอ่ะไม่เหมาะสมกับมึงว่ะ ตอนนี้ กูจะเอาน้องเขาไปเป็นเมียกูแล้วว่ะ อ่อนแอ ก็แพ้ไป
ใช่พี่จะเห็นแก่ตัวทำไมให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีสิอยู่แบบนี้ก็ไม่มีอนาคต
เดี๋ยวก่อนลี่
โอ๊ยปล่อย ปล่อยนะ
เดี๋ยวก่อนนะลี่พี่ไม่ให้ลี่ไป
โอ๊ย
เฮ้ย ลี่อย่าทำแบบนี้กับพี่เลย
หุยพี่ปีโป้ นี่บ้านพี่เหรอทำไมเป็นอย่างเงี้ย
น้องลี่ น้องคิดว่าคนอย่างพี่อ่ะ จะเอาน้องลี่อ่ะ มาเป็นเมียงั้นเหรอ
นี่พี่หมายความว่ายังไงอะ
และอีกอย่างอ่ะ ที่พี่รวยได้ขนาดนี้อ่ะ เพราะว่าพี่อ่ะ ไปหลอกผู้หญิงมาเยอะ แล้วเอามาขายให้พวกเสียๆแถวนี้
นี่พี่หลอกฉันเหรอไอ้ชั่ว
<laughs> ของที่พี่ให้น้องไปอ่ะ น้องต้องคืนพี่สิบเท่า และเดี๋ยวอ่ะ เสียเสียเขามา ก็ดูแลเขาให้ดีๆล่ะ
พี่พี่โบพี่โบโบอย่านะ
อะไร
ช่วยด้วย
ฮัลโหลเสียโจ้ สาวๆพร้อมแล้วนะครับ มาได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ช่วยด้วย